สวัสดีครับรายการเกาะติดการประชุมสภาผู้แทนราษฎรรายการตามดูผู้แทนการเมืองวันนี้ กับผม Wichit Dittaprasop ครับผู้ช่วยและผู้ปฏิบัติงานของสมาชิกรัฐสภารุ่นที่ 8 พระปกเกล้ารุ่น 8 ประธานใหญ่องค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอตรกลุ่มพันเอกพิเชษฐ์สุบรรณแสงพันธ์ครับวันนี้เราพบกันวันที่ 17 กรกฎาคม 2567 วันนี้มีการประชุมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนัดพิเศษครับ เพื่อพิจารณาพรบเงินกู้ 122,000 ล้านบาท เพื่อเข้าสู่โครงการดิจิตอลวอลเล็ตหรือที่เรารู้จักกันดีโครงการที่รัฐบาลจะแจกคนละ 10,000 บาทนั่นแหละครับตอนนี้ก็จะเป็นพิจารณาเงินกู้ จะลงมติกันได้ก็ประมาณสัก 4 ทุ่มกว่าๆเราไปติดตามบางช่วงบางตอนช่วงเช้าที่ผ่านมาเชิญครับ
การพิจารณาเรื่องด่วนนะครับ ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณประจำปี งบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 พ.ศ. นะครับคณะรัฐมนตรีเป็นผู้เสนอ ครับเชิญ ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับแถลงหลักการและเหตุผลเชิญครับท่านครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผ่านไปยังท่านสสผู้ทรงเกียรติทุกท่านครับ ผมเศรษฐา ทวีสินนายกรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรีขอเสนอร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 โดยมีหลักการและเหตุผลดังนี้ โดยสรุป งบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 จำนวน 122,000 ล้านบาท มีที่มาจากรายได้รัฐบาลจำนวน 10,000 ล้านบาท และเป็นการกู้ผู้ชดเชยการขาดดุลจำนวน 112,000 ล้านบาท
ต่อไปนะครับ ท่านสิริกัญญาตันสกุลนะครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพค่ะศิริกัญญาตันสกุลผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลค่ะวันนี้ที่เรากำลังพิจารณากันอยู่นั่นคือร่างพรบงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมของปี 2567 นะคะ ที่วันนี้เราต้องมาพิจารณาร่างพรบเป็นร่างพรบงบประมาณเนี่ยฉบับนี้เป็นฉบับที่3แล้วนะคะของปีนี้นะคะก็คือ ร่างที่เรามีเรียกชื่อกันเล่นๆว่างบกลางปีบ้างงบเพิ่มเติมบ้างนะคะนั่นก็มาจากที่เดียวเลยค่ะมาจากที่มาที่เดียวเลยค่ะนั่นก็คือโครงการเรือธงของรัฐบาลนะคะเพื่อที่จะทำโครงการ Digital Wallet ค่ะ และนี่ก็คือวงเงินและแหล่งที่มาล่าสุดนะคะที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดนะคะไม่แน่ใจว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งหรือไม่นะคะ งบปี 68 ค่ะที่เราเพิ่งผ่านวาระหนึ่งไปเมื่อไม่นานมานี้เองนะคะก็ปรากฏว่านอกจากที่จะเป็นการกู้เพิ่ม 152,700 ล้านบาทเพื่อทำ Digital Wallet แล้วยังจะต้องกลับไปบริหารจัดการภายในงบประมาณปี 68 อีก 132,300 ล้านบาท ก็ยังไม่ทราบนะคะว่าบริหารจัดการเนี่ยนะมันคืออะไรนะคะเดี๋ยวคงจะต้องให้ ทางคณะรัฐมนตรีได้มีการชี้แจงนะคะแต่วันนี้ที่เรากำลังจะมาคุยกันอยู่ก็คือในส่วนของงบปี 67 ค่ะรัฐบาลกำลังจะมาขอสภากู้เพิ่มอีก 112,000 ล้านบาท